สวัสดี เออพูดใหม่โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ เออเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะ คืออันนี้เป็นการอัดแบบ ตอนดึกนะ ดู เที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีจะตีสามอะไม่ใช่เที่ยงคืนตีสองจะตีสาม โหยยังไม่นอนอีก ใช่แล้วผมผมตื่นนอนมา คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะ เดี๋ยวก็ตายแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าจะมาแก้มือแฟนนี่นะหลังจากที่คลิปก่อนที่ผมลงไปแล้วมัน ไม่ได้เรื่องอะไรเลยก็จะมาขอ test มือ <laughs> ขอเป็นโหมดคลาสสิกนะครับเพราะว่าโหมด rank เนี่ย ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เลยขอเป็น โหมด rank เนี่ยอยากรู้ว่าจะเล่นได้สักขนาดไหนกัน เพราะว่า ครั้งก่อนนี่เอาไป offlane ครั้งนี้จะมาจับฟาร์มนะ ไม่สนแหละ อันนี้คือคลาสสิกไม่ได้ลง rank ใครมันจะเอาฟาร์มมาก่อนหรือยังไงผมก็จะต้องได้เล่นแฟนนี่ป่าฮะ ถ้าเขาหยิบแฟนนี่มาแล้วโอ้โหเจริญนะ ไม่เล่นเลยแหละโยน <laughs> เชี่ยต้องทดสอบมือไว้ เอ้ยเล่นแฟนนี้เลย
私にご命令を。
อันนี้คือแบบ เล่นสดๆร้อนๆเลยนะ คือยังไม่ได้ไปซ้อมเลยสักเกมเลย เขาเรียกคนคนคนตึงเงี้ยตึงตรงไหนไม่ได้ไปซ้อมเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ อืมเสียง เอ้ย ผมจะแบบ จะต้องแบบเล่นให้ดีที่สุดนะฮะ อันนี้อ่ะไม่รู้ว่าจะเล่นได้ปะ
私にご命令を。
โอ้ยฮะเพื่อนเพื่อนเราก็เล่นตำแหน่งได้ดีเลยอะตำแหน่งก็ลงตัวอยู่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะฮะ ว้าวแบบนี้ <laughs> เล่นโง่จนโลตันอะ อืมฝ่ายตรงข้ามมีนาตาเลียแล้วก็หยินด้วยนะฮะ ไอ้สองตัวนี้ที่ผมบอกแล้วก็เอ่ยชื่อมาเนี่ยผมจะบอกก็คือ มันสามารถตัด buff เราได้อย่างรวดเร็วนาตาเลียนี่คือ มันสามารถฆ่าเราได้นะเพื่อนๆแล้วก็สามารถตัดบัฟตัด buff เราได้ ส่วนหลิงนี่คือ หนึ่งนะหลิงถ้าเจอคนเล่นเป็นจริงๆอ่ะคือ แบบ โอกาสที่ผมจะเสีย buff ให้ฝ่ายตรงข้ามมีค่อนข้างสูงนะ มันก็ต้องวัดฝีมือมือกันหน่อยอะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ไม่ยอมอะไม่ดีไม่เอาลงแน่นอน มา ออกเป็นรองเท้านะฮะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เดี๋ยวผมดูก่อนนะเพื่อนๆว่าออกตาม ซี ซี คุ้มไหม
All troops deployed!
นอกเป็นเกาะเลยแล้วกัน ตอน ซี ซี ไม่น่าจะคุ้มเลยมั้งเอาเฮ้ยเน็ตอะไรเนี่ย เอาเน็ตเป็นอะไร ผมยังผมยังเชื่อมเน็ตแล้วก็เล่นอยู่เลยนะ โอ้ยปัญหาช่วงต้นเกมเก็บฟาร์มไปก่อนไหนอะไม่ใช่เน็ตบ้านผมอ้าวเล่นได้ไหมนะเนี่ยเชื่อมต่อใหม่โปรดรออ่ะเดี๋ยวรอให้ถึงชั้นนั้นอืมอันที่จริงคือยังไงครับเพื่อนๆอันนี้คือผมนั่งอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi เลยนะ <laughs> เนี่ยมาแล้ว <laughs> ผมนั่งอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi เลยนะเนี่ยแบบนั่งอยู่ใกล้ๆเลยมันก็ไม่ใกล้มาก Wi-Fi ยังเสียบอยู่เลยนะเดี๋ยวรอก่อนนะ โอ้ยอะไรเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่หมายความว่ายังไงเนี่ยอ๋อหรือหรือว่ามันดึกแล้วหรือเปล่าของเพื่อนๆ <laughs> มันดึกแล้วโอเคเราได้แบบเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคครับผมไปช่วย carry เลยดีกว่าเออเรียนล่างแฟนนี่เก่งละแฟนนี่เก่งละมันต้องเลเวลสองขออภัยในความบินมั่วอีตัวของผมด้วยนะงั้นขอฟาร์มมันก่อนแล้วกันถ้าแฟนนีเลเวลสี่เนี่ยจะ combo ง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆอันนี้ผมยังไม่ได้เลเวลสี่นะขอฟาร์มก่อนเลยให้เลเวลสี่ผมไปบนไหมไม่น่าทันอ่ะเอออย่างตอนนี้ไม่มี buff แล้ว buff ฟ้าอะไรก็ต้องขอไปฟาร์มจะเล่นแฟนนี้ได้ต้องมี buff นะขอฟาร์ม buff ก่อนแล้วกันไม่ buff ฟ้าก็ buff แดงนี่แหละฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะอันนี้คือผมจะไม่กด jungle นะเพราะว่าน่าจะมีประเด็นที่เต่าเกิดขึ้นอ่ะไม่ช้าก็เร็วงั้นเหลือ jungle ไว้ก็ดีจะจะหมด เนี่ยไปแจมเลนล่างครับ ฝั่งตรงข้ามเอ้ยไม่ใช่ดิเพื่อนเรา น่าจะมีประเด็นอะไรอยู่
Beware of ambush.
เขาเรียกรัดนะเพื่อนๆ โอ้ยขอโทษนะเพื่อน แต่ว่า ตูเสียแก๊สไปเยอะแล้ว ปาดแรงมากๆอะ ถ้ามาถ้า damage ไม่แรงนี่ผมน่าจะเอา kill ไม่ได้ อ่าครับผม เปิดเต่าเลย เอ้าประเด็นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เปิดเต่าก่อนแล้วกัน jungle ก็เหลืออยู่ skill มือล้วนๆ อุ้ย โดนแบบ เออเซริเดียนขัดจังหวะเมื่อกี้ เกือบเอานาตาเลียได้แล้วนะ ก็พอได้อยู่นะครับผม ขนาดไม่ได้ซ้อมอะเนี่ย คนจะเก่งมันก็ทำอะไรก็เก่งหมดแหละ เล่นเกมอะไรมันก็เก่งหมดแหละ เออ แต่ผมมันไม่เก่งอะ ทำอะไรก็ไม่เก่งอะ ไม่เก่งทุกรอบด้าน เออ เข้าใจแล้วเพื่อนๆเลย ตอนนี้เนี่ยเงินผมก็จะเหลือได้เป็นฝั่งตรงข้ามฮะ อู้ เลนบน เลนบนกับเลนล่างเนี่ยไปแจมเลนไหนดีกว่านะ สักเลนเนี้ยสักเลนหนึ่ง
Enemy has been slain.
อือหือ
An ally has been slain.
แค่จะหมด อุ้ย โอ้ย ไม่น่าเลย <laughs> แก๊สจะหมดนะ โอ้โห ไม่น่าเข้าไปเลย แต่ว่าผมมั่นใจไง แต่ดึง ดึงเชือกไม่โดนเลยสักเส้นหนึ่ง อวสานเฟนีเกือบได้ค่า ค่าสังหารมากมาย เนี่ยมันมีนาตาเลียคือแบบ ที่จริงอะ skill สองผมอะ ถ้าสมมติตอนนั้นนะ มีโอกาสออกได้สูงนะ แต่ว่าคือติด สถานะใช้ skill ไม่ได้ สถานะไบ ใบ ของนาตาเลีย เปิดเต่า โทษทีครับเพื่อน ทำอะไรไม่มากได้ไม่มาก อื้อหือ
Initiate retreat.
หนักหน่วงจัง damage
奇襲を計画しているの。
มันจะจะตายแล้ว จะตายเอาอะ เออ จะตายแล้ว เพื่อนๆคิดว่า อ้าว ดึงเชือกไม่โดน อ้าว ไง โอ้ย
一族の栄誉は
ออกแบบ
兄さんと私が守る。
ออกแบบคนไม่เต็มเลยเพื่อนๆ
通り過ぎちゃった。
คนเต็มๆก็จะออกได้ฮะ แต่ขอฟาร์ม buff ก่อนแล้วกัน เอาเลยกู
奇襲を計画しているの。
อันนี้คือมันมีเหตุผลนะ ทำไมผมไม่บินออกไปช่วยเพื่อน ทั้งๆที่แฟนนี่มันก็เติมไฟเร็ว คือผมต้องขอ buff ก่อนนะเพื่อนๆ เฮ้ย เจอคนตัวละครใกล้จะตายแล้ว โอ้โหย
Have been slain.
<coughs> จุก
An enemy has been slain.
ไม่น่าเลยกู
Back up. Initiate retreat has been slain.
ถ้าเกิดจังหวะเมื่อกี้ผมไปเติมไฟเร็วก็น่าจะ น่าจะช่วยทีมได้มากนะ <laughs> แต่มันไม่ได้จริงๆเว้ย
私の影捉えられない。
ถ้าผมไม่มี buff อะผมเล่นไม่ได้ เข้าใจไหม เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มี buff แล้วเล่นได้อ่อนมาก skill ไม่ค่อยแม่นนะ ทีมเรามาออแล้วยังไง ผมทำได้แค่สับหัวแตกอะตอนนี้ หัวไม่แตกก็ขาหักเลย เอาป้อมล่างเลยฮะ
一族の栄誉は兄さんと私が守る。
Our turret has been destroyed.
<laughs> ไม่มีใครสถานในตัวกูแล้ว ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน
バカな。私の影すら捉えられないくせに。
An enemy has been slain.
นายฝ่ายตรงข้ามมาบินกลางลงตีนทีมกูมึงจะไปรอดเหลือได้ไง อ้ายทำไมมันหนักหน่วงจังนะ
Our turret is under attack.
ตายแล้วเพื่อนๆ
どこを見てるの？私はここだよ。
ขออภัยในความอ่อนแอ
An enemy has been slain.
กลับบ้านก่อน
Launch attack!
ตายสองฆ่าสอง สกอร์ไม่ได้ทีเราเลย
Has been slain. Shut down. Double kill.
ว้าว เก็บสองฮะ
女の子は家でじっとしていなきゃ。
ผมบอกเลยนะ คลิปนี้ถ้าไม่ดีไม่เอาลงแน่นอน
Your team destroyed a turret.
อืม ตอนนี้เต่ามันก็หมดแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้เอาเต่าสักทีนะ
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
อื้อหือ อันนี้ผมเข้าไปแบบไม่ได้คาดการณ์อะไรมากนะ
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเข้าไปแล้วจะได้ออกมาไหม แต่ว่าหมั่นไส้หยินมา แต่ว่า jungle ไม่ cooldown <laughs> หมั่นไส้ฝ่ายฝ่ายตรงข้าม
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。あ、しまった。通り過ぎちゃった。どこを見て るの？
You have slain an enemy.
私はここだよ。
ไอ้นี่ยังไม่กลับบ้านเอาเพื่อนกูไปไหนนะ
An enemy has been slain. Launch attack.
อือหือเกมนี้มันจะตึงซะเหลือเกิน
ジャンプ。
ก็เกมนี้ผมไม่ได้อธิบายรายละเอียด skill อะไรมากนะ ถ้าใครมาดูแล้วสงสัยก็ตามนั้นนะ
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Launch attack.
รับก่อนนะเพื่อนๆแฟนนี่ขาดวับไม่ได้วับฟ้าวับแดงเอาหมด
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
โอเคครับผมก็จะออกมาเป็นเกาะเกิดนะ เป็นเกาะเกิดมันเลย
奇襲を計画しているの。
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
あ、通り過ぎちゃった。
ออกได้ไหมเนี่ย
Launch attack! Initiate retreat!
เกือบตาย อะไร อ่ะ
Our turret has been destroyed.
นี่เกือบตายนะเนี่ย บอกเลยว่า ผมเข้าไปแล้วเกือบออกไม่ได้ ก็แฟนนี้มันเป็นตัวหนึ่งนะที่เป็นตำแหน่ง assassin นะ ไม่ใช่ fighter นะเพื่อนๆ
のどこへも
การที่จะไปยืนชนเขาแบบนั้นมันก็ยากลำบากอยู่นะ แล้วก็ผมเป็น carry นี่มันห้าวอ่ะยิงเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
の私はここだよ。
กูก็ห้าวเหมือนกันไอ้สัส
しまった。通り過ぎちゃった。
ไปละ จับให้ได้นะเพื่อน จับไม่ได้
一族の栄誉、兄ちゃんと私が守る。
กลับก่อน มินก็ไปปาดสองถึงสองทีอ่ะเออ
Killing spree!
どこを見てるの？
ก็ออกมา
私はここだよ。
เหมือนจะมีประเด็นนะ
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ。
โอ้โหนี่ดึง
Double kill!
ดึงเชือกไม่แม่นเลย
Triple kill!
อะไรเนี่ย ไม่ได้คิวเหมือนชาวบ้านเลย ขายหน้าเลย ขายหน้าขายหน้าคนอื่นเนี่ยตาย
Launch attack!
奇襲を計画しているの。
Launch attack!
เอาป้อมกลางนะจังหวะนี้ เหมือนจะมีประเด็นอยู่ที่เลนบน
Monster kill! Shut down! Your team destroyed a turret!
Initiate request backup.
バカ。私の影すら捉えられない。完璧な着地。
You have slain an enemy.
โอเค <laughs> เมื่อกี้ผมไม่พูดนะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นไฟอะ ต้องใช้สมาธิสูง <laughs> สมาธิสูงตรงไหนไม่รู้นะ แต่ว่าก็ได้คิวมาหนึ่งคิวนะเพื่อน
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
ๆถึงมันจะยากลำบากนะเรื่องคิวพื้นคิวฝ่ายตัวตูแต่ว่า
敵を見失ったわ。
เท่าที่ผมจะทำได้นะ
奇襲を計画して。
เล่นแฟนนี้เอาจริงๆถ้าไม่ฝึกจะเล่นยากนะ แต่ว่าผมจะโปรอะก็เลยเล่นได้เท่านี้ผมใช้ pro player เอานาตาเลีย เอาทุกตัวที่ขวางหน้า
戦場のどこへも
เอาไปแล้วทำอะไรล่ะ
気軽に飛んでいけるわ。若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
<laughs> ไม่ถึง
バカな。
Our turret is under attack.
私 の影を捉えられないくせに。
อยากรู้จังว่าเดียมันจะเป็นยังไง
Killing spree.
เฮ้ยลนละลนละ <laughs> ผมได้มาเป็นคิวหนึ่งนะก็ขอกลับบ้านหน่อยแล้วกันแก๊ส
Ally has been slain. Initiate retreat. Launch attack.
いい
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
ช่วยนะ เข้าไปไหนอะ
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
สวัสดีเพื่อนหยินมาทำอะไรคนเดียว โอ้ย
Launch attack.
女の子はじっとしていなきゃって誰が決めたの？
ผมแล้วยังจะท้อแท้กับฝีมือตัวเองอยู่ ไม่รู้จะเข้าไปทำไม เข้าไปแล้วตายไปเลย โทษทีครับเพื่อน เสียก่อเกิดมาแบบสไตล์คนห้าวอะสไตล์คนหิว
バカなやつ。私の影捉えられないくせに。
Turret. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
一族の栄誉。
เกมนี้อ่ะที่จริงแล้วแฟนนี้เนี่ยผม มันสามารถเล่นได้สองตำแหน่งนะ ที่จริงมันเป็นตำแหน่ง assassin นะ แต่ว่าเราสามารถออกของแท้งมาได้ แต่ผมขอ
戦場のどこへも
ออกของแท้งกันชิ้นเดียวนะเพื่อนๆก็คือเกาะเกิดนะ
気軽に飛んでいけるわ。
ที่เหลือเนี่ยผมอีกสี่ชิ้นเนี่ยผมจะออกเป็น damage เลยนะ
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。どこを見てるの？私は
Your team destroyed a turret.
ไม่น่าห้าวเลยกู
Enemy has been slain. Shut down.
โอ้โหถ้าแบบ ถ้ากูไม่เข้าจะเป็นยังไงวะ หนึ่งแล้วผมผมเข้าไปผมก็ได้สกอร์มาหนึ่งสกอร์ใช่ไหม แล้วก็ตายอะ
Been slain.
กูไม่น่าโง่ๆเข้าไปเลย
An enemy has been slain.
สงสัยสงสัยครั้งแบบ สงสัยวันตายมันหิวผิดปกติใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็เป็นเป็นวันตายกูหรือเปล่าวะเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็ก็วันนี้อะมันถือว่าเป็น มันสิ้นสุดเมื่อวานนะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันเกิดเดี๋ยวผมนะล้อเล่นนะไม่ใช่วันตาย นั่นนะผมผมก็เลยห้าวแบบ
バカなやつ。
ห้าวกว่าปกติเลยเพื่อนๆ
私の影すら捉えられないくせに。
อืมจะฝั่งไปตรงข้ามมาสวยงามฮะสวยเลย แต่เธอมันสวย ใช่เธอมันสวย มันไม่ขี้เหร่ เธอมันสวยเราขี้เหร่ <laughs> ขอบัฟขอบัฟ บัฟคือทุกสิ่งทุกอย่างของแฟนดีอะ
一族の栄誉は
บัฟลูกแม่
兄さんと私が守る。
บัฟลูกแม่ เอาบัฟก่อนเอาบัฟ แล้วใครมาลาดบัฟหมูเนี่ยผมงอนนะผมไม่เล่น
ステップ、スピン、ジャンプ。
<laughs> มา ในเทพชินโดมาผมจะขอเป็นดาบแดงนะฮะ เร่งแอไอตัวแอทแทกให้เยอะๆเลย
Double kill.
どこを見てるの？私はここだよ。完璧
โหดูครับผมลนละ มีผมนี่แหละเล่นแฟนนี้ได้ไม่เก่งเลย
Initiate retreat.
โทษเพื่อนเลย
Sorry.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。計画しているの。
เหนื่อยหน่อยเฮ้ยเปิดเปิดหลอดได้หลอดแล้วนะเพื่อน เป็นไงทีมผมนี่มึงทาได้ใช่ไหม <laughs> ปกติแฟนนี้มันต้องแบกเพื่อนๆนะแต่อันนี้คือผม
私はここだよ。
อันนี้คือผมผมแบบแบกใครไม่เป็นนะ มีแต่ให้คนอื่นแบกนะแต่เราแบก แต่เราเล่นไม่
気にしないで。
อ้าวชิบหายแล้ว
女の子は家でじっとしていなきゃって。
เล่นไม่เป็นนะแบกใครไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ คนอื่นก็เล่นแฟนนี้เก่งแต่ผมเล่นได้ไม่ได้ เดี๋ยวดูนะ
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
ขออันนี้หน่อยได้ไหม ปาดไปหนึ่งที
あ、私私の手どこを見てるの？見せてあげる。私はここだよ。
แก๊สจะหมดเอา ไปเอาบัฟก่อนนะเพื่อนๆแต่ว่าบัฟก็จะเกิดแล้วแหละเรามาตัดบัฟฝ่ายตรงข้ามตรงนี้
兄さんと私が守る。
Your team destroyed a turret.
หลอดเข้าอะนะ แต่ว่าคือ เอช พี แม่งน้อยเกิน แล้วแล้วแล้วทีมตอนนี้คือ
I'll take the purple buff.
やがて羽を
มาไม่ครบด้วยฮะ
Team destroyed a turret. Has been slain. You have slain
เป็นไงเขาลาแบบ easy mode
通り過ぎちゃった。
Well played. Well played.
気にしないで。
Well played.
私は通りかかった鳥。
เอา เอา buff เลย แฟนนี้ขาด buff ไม่ได้นะเพลงแฟนนี้ buff คือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
ไม่อาจให้ใครได้
Ult is not ready.
<laughs> จริงๆมันเป็นยังไงวะร้องยังไง buff คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ
私の射出のテクニック見せてあげる。
แต่ใช่เลยครับผม เอาเลย
どこを見てるの？私はここだよ。
ไม่ต้องว่าผมเก่งนะ ดูจากสภาพการบินผมอะ ไม่เสถียรสมดุลอะไรเลย <laughs>
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
ก็เหตุผลที่ผมเอาตัวนี้มาคือมันเป็นตัวที่เล่นยากแห่งปีนะ
地球を警察しているの。あ、しまった。
อือหือ กูละเศร้ากับสายมือกูเหลือเกิน ยังไง skill สองแล้ว ใครกลัว ใครกลัว
Well played.
อุ้ย จะเข้าบอกฝ่ายตรงข้ามเหรอ ไม่กลัวนะ ตอนนี้มีเกาะเกิดก็เลยห้าวผิดปกติ แต่เกาะเกิดหมดที่ผมนี่เศร้าเลยฮะ
一族の栄誉は兄さんと私。
ยืนเศร้าในดงหญ้าเลย ดงหญ้าดิ ขอเข้าป้อมกันแล้วกัน
どこを見てるの？私はここだよ。
โอ้แค่มานี่ก็แก๊สหมดแล้ว
兄さん。
เฮ้ย ได้มาแล้ว อืมโอ้โหแม่ง เนี่ยไม่อยากจะเข้าเท่าไหร่อะ ถ้าเข้าแล้วมันแบบ กลัวออกไม่ได้เนี่ยที่สำคัญ ฝีมือผมอ่อนเกินนะเพื่อนๆ อุ้ยปั๊บหมดลืมดู ไปละ ไปละ ไม่นะเพื่อนเราเข้าละ เพื่อนเข้ากูต้องตาม เท่าที่กูจะทำได้เลยเนี่ย
私が行くまで交戦しないで。
ไปละไอ้เหี้ย อยู่แล้ว
通り過ぎちゃった。
บัฟ บัฟหมดนะ แล้วผม skill ไม่แม่นเลยไง หนึ่ง buff หมด สอง skill ไม่แม่น ตัวออกมาก่อนแล้วกัน ขายหน้าเลยเชียว
どこを見てるの？私はここだよ。
ตายแล้วไอ้เหี้ย
通り過ぎちゃった。
โอ้ย skill ulti นี่ไงผมบอกของการชิ้นเดียวมันก็เลยเป็นแบบนี้ ไม่ ขอโทษ
Our turret is under attack.
ถึงกูจะตั้งใจเล่นขนาดไหน กูก็ยังอ่อนอยู่นี่ <laughs> ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ โอเคเอามาออกเป็นไอเทมที่มันช่วยเพิ่มอัตรารอดของเราดีกว่านะ จากไอเทมที่ผมออกนี่คือแฟนนี้เนี่ยได้พลังโจมพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ คือดูดิ แต่ป่าแต่ว่า carry ทีมเราอาจจะเยอะกว่านะ ตอนนี้ผมเยอะกว่านี่เอฟเฟกต์ดาบเขียว คล้ายๆดาบแดงนะ ตอนนี้คือเล่นยากสุดๆนะ
気にしないで。
เดี๋ยวเราจะเล่นเท่า เท่าที่จะเล่นได้ครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่อยากจะโยนสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเล่นไม่เป็น เกียร์กี้เป็น ไม่อยากจะโยนสักเท่าไหร่อ่ะนะ เอาเท่าที่เอาได้แล้วกัน สรุปนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะเล่นสักเกมเดียว โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ดูดู บินไม่ได้สักเท่าไหร่ <laughs> ที่จริงเนี่ยก็ต้องมือเร็วนะ อันนี้คือมือมือช้ามาก
ドレスは戦場では
คลิปนี้บ่นจนเจ็บคอ
An enemy has been slain.
โอ้ยเหนื่อยมือ
Ally has been slain.
ไม่มีบัฟอ่ะ แฟนนี่ขาดบัฟไม่ได้ โอ้ย แค่ skill มันมาสกิดแล้วเพื่อนๆมันก็แรงนะ คือมันฝั่งตรงข้ามก็จะแบบ ว่าปะมาตัด buff ผมไอ้เหี้ย
気軽に飛んでいける。
นี่อ้อมทุกรอบได้เลย โอ้โห เกือบตาย คือเมื่อกี้ถ้าไอตัวมาถิดนะผมสึกเอสที่สามเนี่ยมาถิดเนี่ย กด ulti อ่ะผมมีโอกาสตายสูงมากนะ แต่ว่าผม skill หนึ่งก่อนเขาไง
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
ได้มาแล้ว มันตัดกูไม่ได้หรอก เพราะฉันกับบัฟมันคู่กัน มึงจะตัดกูได้ไง ใช่ปะ แฟนนี้กับบัฟอะเป็นสิ่งที่คู่กันนะแบบเรื่องมันจะไม่ใช่อย่างนั้นก็เถอะแต่ว่า
女の子は
An enemy has been slain.
誰が決めたの？
แครี่ยังไงก็บางเว้ย
You have slain an enemy. Launch attack.
ได้ครับเพื่อนๆ ไม่ กูละเศร้ากับฝีมือตัวเองยังวะ
女の子を家でじっとしていなくても
ได้ครับผมจบเลย
誰か。
ผมเล่นไม่เก่งด้วย
Slain.
อิบุจิไปโชว์ความเก่ง
You have slain an enemy.
อืม ชนะ เป็นไง ชนะ <laughs> แต่เกมนี้ผมจะไม่ได้มาแบกเพื่อนๆ แต่ให้เพื่อนๆมาแบกผมเนี่ยก็
Victory!
เอ้ย ก็ยังไงก็ได้ยังได้ ก็ได้อะครับผม อย่างหนึ่งสกอร์ ไม่ใช่สกอร์ดิ เรื่องสกอร์หรือคะแนนน่ะ คุณสมบัติอะไรต่างๆของผมก็ไม่ได้แย่นะ ก็ค่อนข้างจะช่วยเหลือทีมนะ ถึงตัวทำ damage กับตัวรับ damage มันจะน้อยนะ แต่ว่าผมก็สามารถจะปิดสกอร์ kill carry ฝ่ายตรงข้ามได้เออ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่าไหร่ละโอ้ย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าจะรีบไปนอนนะ ไม่แน่ใจว่าพูด พูดไปแล้วมันจะทำตามหรือเปล่านะว่าจะไปนอนเนี่ยก็ <laughs> ขนาดพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะเนี่ยผมยังไม่แบบไม่สนใจอะไรมากอะเออเล่นเกมก่อนแล้วกัน <laughs> เกมนี้ไม่ได้เข้าฮะหลักๆก็คือไปดันเกมอื่น เพราะฉะนั้นก็ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เออ ก็ไปเจอกันใหม่อ่ะครับผม โอเค